ไงคะทุกคน ฉันชื่อว่านาตาลี นี่ไม่ใช่เรื่องของฉันค่ะ แต่เกี่ยวกับพ่อแม่ของฉัน ความรัก และโอกาสโชคดี พ่อฉันเป็นคนไม่โรแมนติกและเน้นปฏิบัติ ฉันรู้ว่าท่านรักแม่ แต่ไม่เคยเห็นพวกท่านจับมือกัน หรือว่าแสดงความรู้สึก และแม่ฉันก็ต่างออกไปเลยล่ะค่ะ ท่านชอบนิยายโรแมนต์และอะไรที่อ่อนหวาน ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าพวกท่านมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง เท่าที่ฉันยังจำได้ แม่ฉันชอบร้องเอาของขวัญ เรื่องเซอร์ไพรส์และความหวานแหววเล็กๆน้อยๆจากพ่อ แต่ท่านก็เมินไป แล้วมอบของขวัญให้แค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น มีสองเหตุผลนะ อย่างแรก พ่อฉันคิดว่าการซื้อของที่ไม่จำเป็นมันไร้สาระ และอีกอย่างเรามีเงินไม่มากพอ มีแต่พ่อที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวเรา แม่ฉันเคยเป็นครูในโรงเรียนมาก่อน แต่เราจำเป็นต้องเก็บเงินสำหรับช่วงซัมเมอร์ ก็พวกเรื่องโรแมนติกเว่อร์ๆทั้งหลายปัดทิ้งไปได้เลย ส่วนตัวฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเอาอกเอาใจนัก ตอนนั้นฉันอายุ14 แต่ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นๆ ฉันไม่คิดเรื่องผู้ชายเลยแม้แต่น้อย ฉันสนใจเรื่องวาดรูป สะสมตุ๊กตา แล้วก็ช่วยเหลือพวกสัตว์ไร้บ้านมากกว่าค่ะ ชีวิตของฉันไม่มีที่ว่างให้ความโรแมนติกหรอก วันหนึ่งแม่ฉันไม่พอใจมากๆเลย แต่ปรากฏว่าสามีของเพื่อนครูคนหนึ่งจัดเดทตอนค่ำสุดโรแมนติกเพื่อฉลองวันครบรอบแต่งงาน แล้ววันถัดมาเพื่อนครูอีกคนของแม่ก็ได้เซอร์ไพรส์จากแฟน เป็นการโดดร่มด้วยกัน แม่ต่อว่าพ่อทุกอย่าง ทั้งที่ให้กระทะตอนวันครบรอบ ซื้อเซ็ตน้ำชาในวันเกิด และตลอดที่คบกันมา แม่ไม่เคยได้กุหลาบสักดอก สุดท้ายจบที่แม่ปิดประตูดังปังแล้วร้องว่าอยากหย่า พ่อแม่ฉันทำตัวเหมือนคนแปลกหน้ากันไปทั้งอาทิตย์และไม่คุยกันเลย มันลำบากสำหรับฉันมากเลยล่ะค่ะ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองควรเลือกข้างใคร เด็กสาววัยรุ่นไม่ควรเจอเรื่องวุ่นวายที่บ้านหรอก ฉันเลยพยายามใช้เวลาอยู่ทุกที่นอกบ้าน สัปดาห์ต่อมาในวันเงินเดือนออกเป๊ะ พ่อก็ยก ไม่ใช่ยก แต่เป็นลากดอกกุหลาบสีแดงก้านยาวที่อัดแน่น2กล่องใหญ่เข้ามาบ้าน ตอนแรกแม่อึ้งไปเลย แต่แล้วก็กรี๊ดเหมือนกับเด็กสาววัยรุ่น และโผล่เข้าอ้อมกอดของพ่อ แต่ความปลาบปลื้มก็อยู่ไม่นาน เพียงชั่วโมงต่อมา แม่ฉันนับกุหลาบในกล่อง แล้วก็รู้ราคา ปรากฏว่าพ่อใช้เงินเดือนทั้งหมดเพื่อทำให้แม่มีความสุข ฉันว่าท่านคงแค่อยากล้อเลียนแม่ เมื่อแม่รู้ตัวว่าเดือนนี้เราจะได้กินแค่ดอกกุหลาบ ความหวานทั้งหมดก็หายไปในทันที เพื่อเอาเงินที่จ่ายไปคืน เราเลยตัดสินใจทำแยมกุหลาบ เราต้มแยมกันอยู่3 วันเลย พ่อฉันคอยหัวเราะอยู่เรื่อยๆ ใช่ ท่านเนี่ยจอมปั่นประสาทเลย ในที่สุดเราก็ทำแยมแสนอร่อยกันได้ เราเอาไปใส่ขวดสวยๆ และแม่ฉันก็เอาผลงานชิ้นเอกไปให้เพื่อนครูของท่าน แล้วปาฏิหาริย์ก็เริ่มมาติดๆกันไม่หยุดหย่อน เพื่อนครูของแม่ชิมแยมที่ทำแล้วบอกว่าขายให้สักหน่อยสิ แม่ฉันโกหก บอกว่ากุหลาบมีผลในการคืนความอ่อนเยาว์และฟื้นกำลังกาย แล้วก็ขายไป10 ขวด ขวดละ30 เหรียญ ท่านหาเงินได้300 เหรียญเลย เรายังเหลือขวดเปล่าอยู่อีก30 ขวด และดอกกุหลาบอีกเพียบ เราก็เลยต้มแยมกันอีกครั้ง สุดสัปดาห์หนึ่งแม่ฉันไปที่ตลาด ท่านขึ้นราคาเป็นขวดละ35 เหรียญ น่าแปลกนะคะ แต่เหล่าลูกค้าซื้อไปแบบไม่คิดเลย ขายไปได้อีก10 ขวด คืนทุนค่าดอกกุหลาบได้หมดแล้ว และเงินที่เหลือก็เป็นกำไร แม่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจตัวจริง ถ้าซื้อกุหลาบมาเพิ่ม เรามีที่ที่เหมือนโกดังเก็บดอกไม้อยู่ไม่ไกลจากบ้าน ดอกไม้พวกนี้เอาไว้ขาย แถมแม่ซื้อส้มกับอบเชยมาด้วย เราเริ่มต้มแยมกันอีก แทนที่จะขอความหวาน แม่ฉันก็เริ่มทำแยมขาย ลูกค้าซื้อของของท่านไป ครอบครัวเรามีเงินเพิ่มขึ้น และแม่ก็ยกโทษให้พ่อ ซัมเมอร์ถัดมาเราก็ไปปารีสกัน ไม่ใช่เพราะว่าจะหวานแหวว แต่เพื่อศึกษาค่ะ คุณชอบเรื่องหวานๆไหม ไลค์วิดีโอนี้เลยถ้าคิดว่ามันไร้สาระ ส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าความรักกับเงินไม่ไปด้วยกัน สำหรับฉันแค่รักและใส่ใจก็พอ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย